เด็กสมัยนี้ไม่ค่อยรู้จัก <laughs> ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับช่อง
ครอบครัวตัวกลมลั้นลาลันลา
ครัวตัวกลม ลั้นลาลันลา วันนี้เราจะมากินเมนู
วันนี้เรามากินเมนูอาหารเจเจ
เย้ วันนี้เป็น เทศกาลกินเจค่ะวันแรก
เป็นวันแรก
ใช่ค่ะเป็น
แล้วก็เป็นเมนูง่ายๆแบบออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
อันนี้เป็นอาหารเจทั้งหมด
ใช่
ค่ะ
ทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะอันนี้ไม่ใช่เนื้อนะคะ
ไม่มีเนื้อสัตว์เลย ครับ
ค่ะเป็นหมูฝอยเขาเรียกหมูฝอยเจลูก
แต่มันคือ หมูฝอยเจที่
หมูฝอยเจ ใ
ค่
มันมี
ช่
ะ
เนื้อผสม อันนี้ก็จะเป็น
ไม่ใช่มีเนื้อผสมลูกเขาเป็นหมูเขาเมื่อว่าเขาทำเหมือนเฉยๆลูก
ไม่มีลูกไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวให้คุณแม่พูดนะคะ ห้ามเหมือนเฉยๆลูก แล้วก็จะมี
แล้วก็จะมี พวกของทอดนะคะเป็นเต้าหู้เผือก ข้าวโพด ค่ะแล้วก็ข้างล่างนี่จะเป็นหมี่ซั่วมีทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่ แล้วก็
เป็นอาหารที่ประจำเวลาเทศกาลกินเจก็ต้องมี
ใช่ค่ะแล้วเราก็มาทานกันเลยค่ะ
นะครับทานเลยครับผม
ทานกันเลยค่ะลูก
ลูกทานก่อนแล้วแหละ <laughs> หิวแล้วคะ
พ่ออันนี้น้ำจิ้มอยู่นี่นะ
น้ำจิ้ม
พ่อจิ้มนะ จิ้มได้เดี๋ยวพ่อจิ้มนะ
ใช่แล้วนี่เป็น
จะหยด
น้ำจิ้มเต้าหู้
ถั่ว
นุ่มถั่วเป็น กินกับเต้าหู้ทอดเผือกทอดแล้วก็ว่าไปครับผม <laughs> นี่มีปูอ่ะ เทศกาลกินเจเนี่ยคือ ก็จะยกเว้นเนื้อสัตว์ นะ ไม่ทานเนื้อสัตว์
พ่อใช่เนื้อสัตว์ไหมคะ
อืมไม่ใช่ค่ะลูก
ก็มันแบบว่า เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งลูกไม่กินเนื้อสัตว์คือคนก็จะได้ฆ่าสัตว์น้อยลง
กินแต่ผัก
ค่ะเพื่อนๆคนไหนที่ทานอาหารเจพวกเราครอบครัวตัวกลมก็ต้องขอโมทนาบุญด้วยนะครับ แล้วก็กินอาหารเจไปพร้อมๆกับเรานะครับผม
ความจริงกินแป้งก็ได้นะคะ แป้ง
ถ้าได้อะลูก
จริงๆขนมพวกขนมปังขนมปังกินได้เลยค่ะ
ขนมปังก็ต้องนี่ลูกต้องไม่ทำจาก เนื้อสัตว์แบบว่าพวกเนยพวกอะไรเงี้ยนมก็ต้องเป็นนมเฉพาะนมถั่วเหลืองได้นะครับ แต่ถ้าเป็นนมวัวอะไรยังไม่ได้ครับลูก
ไม่คะ
เอ้า
วัวเขาให้รีดค่ะ
เข้าไปบายต้องรอบนะคะลูก
อธิบายเยอะเลยทีนี้
วัวเขาต้องเอานมรีดให้เรา
เพราะเด็กๆส่วนใหญ่เราก็จะไม่รู้จักเทศกาลกินเจว่าเป็นยังไง เด็กสมัยนี้ไม่ค่อยรู้จัก <laughs> ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
อืม แต่ไม่ชอบเส้นใหญ่มากกว่าพ่อ เส้นใหญ่
อืม มีทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่
ใช่ หลายเส้น
ครับ อาหารเจบางอย่างก็ทำเหมือนของจริงมาก
ใช่สมัยนี้คือหากินง่าย
หากินง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะ
อืม
แม่เมื่อก่อนมีแค่ผักบุ้งผักผักแบบเนี้ยค่ะ เมื่อก่อนเวลาเดียกินแบบกินเดียก็จะมีแต่ผักนะคะ
ใช่ค่ะลูก
ตอนนี้มีแล้วค่ะ
อันนี้มีเยอะมาก
ตอนนี้มีทั้งแป้งมีทั้ง
ทานง่ายด้วย
หลากหลายด้วย
ผัก
กินง่ายทานง่าย และเหมือนของจริงมาก
เนี่ยหนูลองมาดูเส้นลองดูไหมคะ
ครับ
เส้น
แผ่แป้งกินได้ค่ะมันเอาไปรวมกันก็อร่อย
อืมถูกต้องค่ะ
จิ้มจิ้ม
กรอบข้าวป๋อมด้วย อร่อยด้วยอิ่มท้องอิ่มบุญ
ใช่เหรอคะ
บอกได้ สุขภาพ นะ
ใช่ค่ะ
มันได้สุขภาพด้วย มันจะเป็นข้าวโพดนะครับข้าวโพด นี่เผือกครับเผือก
อืม อันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ไชเท้า
อ่ะ
อืม ไชเท้าทอด
หัวไชเท้า
ไม่ได้ใช้เท้าทอดนะ
แม่แล้วไส้กรอกคืออาหารเจไหมคะหรือไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะลูก
ไส้กรอกทำมาจากอะไรเหรอ
ไม่เอาเนื้อสัตว์เลยลูก
ไส้กรอกเจก็มีลูก
เอาชีสเหรอคะ
เดี๋ยวไส้กรอกเจจะทำมาจากแป้ง
ชีสทำมาจากอะไรคะ
ไม่ถามคำถามยากเลยพ่อ
ไม่ทำมาจากเนื้อสัตว์นะคะ
ทำจากนมมั้งลูก
กูถามแบบเขาก็ตอบไม่ถูกเขาก็ไม่ได้รู้เยอะขนาดนั้นนะ
จริงว่าจะทำมาจาก
เนี่ยย่างทอด
ผัก แล้วบราวนี่ทำมาจาก
งั้นหนูก็ถาม
อะไรอะ
เพื่อนเพื่อนพี่ๆสิคะลูก
หนูถามสิริลูก
ถามพี่เลย
ติดต่อได้ทุกอย่างค่ะ เพลง Happy Birthday ยังร้องได้แล้ว
อืม
แม่ แล้วบราวนี่ทำมาจากผักใช่ไหมคะ
อืม
อืม
บราวนี่ทำมาจากผักค่ะทุกคนบราวนี่ทำมาจากต้นโกโก้
ใครบอกหนูเหรอ
ต้นโกโก้ก็คือผัก
อืม
อืม
แล้วก็ทำมาจากผักไง
ไปเรื่อย
เขาที่มาทำมาจากผักไม่อยากคิดผิด
ๆเดี๋ยวไว้แม่ไปถามสิริก่อนนะลูก
อืม
แล้วค่ะ
ค่ะ
นี่คือน้ำแม่หมู ใช่ปะ แบบ
หมูหวานเจ
หมูหวานเจ ทำ เหมือนจริงมากอืมครับผม
เหมือนมาก
อืม
อืม
โหขอกินหน่อยค่ะ
อืม
เอาไหม
เอากินนิดเดียว
หนูหยิบแล้ว หนูเลือกหยิบเลยก็ได้ลูกเส้นใหญ่ๆอ่ะ
ฮะ
เหมือนสปาเกตตี้ เหมือนเส้นบะหมี่
อืม
อืม อร่อย ไม่กินเส้นใหญ่หรอก
อืม
อืม
นี่ แล้วขนมทำมาจากอะไรบ้างเหรอเหนียวๆอะค่ะ ทำมาจากอะไรเหรอคะ
แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันหรอก
แต่พวกไอติมเหรอ ไอติมทำมาจากอะไรคะ ใครรู้บ้างก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ แล้วทุกคนรู้จักแล้วทุกคนรู้ไหมว่า
เขาจะคอมเมนต์ไม่ถูกสิลูกเพราะว่าหนูถามเยอะ
ทำหลายอย่างด้วยอื
ต้องย้อนกลับ
ม
แล้ว
อืม
แล้ว
อืม
ทำแล้วแป้งทำมาจากอะไรทุกคนรู้ไหมแป้งทำมาจากอะไร
อืม
แล้วคุณพ่อทำมาจากอะไรคะเนี่ยทำไมถึงได้อ้วนท้องป่องขนาดนี้
เพราะว่ากินอาหารนะลูก
แล้วน้ำทำมาจากอะไรคะทุกคน
อืม
น้ำทำมาจากอะไร ถ้าทุกคนถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะคะน้ำทำมาจากอะไร จะมีโจทย์ให้เลือกนะคะ 1น้ำทำมาจากดิน 2น้ำทำมาจาก มีคนเสกมาให้ 3น้ำทำมาจากหญ้า 4น้ำทำมาจากเนื้อสัตว์ คนเลือกคนไหนคะ
อืมครับ
ถูกทุกข้อค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ น้ำไม่ได้ทำมาจากเนื้อสัตว์ค่ะ และน้ำก็ไม่ได้ทำมาจากดินด้วยค่ะถ้าน้ำเป็นดินเราคงกินกันไม่ได้ค่ะ
อืม
น้ำทำมาจากหญ้าก็ยิ่งไม่ใช่เลยค่ะงั้นเราเป็นวัวแล้วค่ะ
อื ม
น้ำทำมาจากอะไรเอ่ย มีสองอย่างด้วยกันก็คือมีคนเสกมาให้ กับ น้ำสร้างมาจาก
อืม
กินไปฟังลูกทัวร์
<laughs>
อืม
ครับผมอันนี้เป็นหมูหวาน หมูมากหมูหวาน
อืม
อืม
ไปแล้วมั้งลูก
เหมือนจริง
อยากออกไปข้างนอกอะ
อืม อืม อืม
แล้วน้องพ่อกินอะไรอยู่คะ
อืมชั่วค่ะ
อันนี้มันทำมาจากเนื้อนะคะ
อืม
เห็นในหนังอะค่ะ
อืม
คุณแม่ต้องกินแต่ข้างในนะคะเพราะหนังมันเป็น เนื้อ ส่วนใหญ่คุณลูกก็ชอบกินแต่แป้งค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ คุณลูกชอบกินแป้งค่ะ
อืม
คุณลูกกินแป้ง
นี่ไงแป้งลูก
คุณลูกชอบกินแป้งมากกว่าเนื้อสัตว์นะคะ
อืม แป้งหมดเลยอย่างนี้
แป้งหมดอะไรคะคุณพ่อ ผักแป้งเหรอคะ ผักทำมาจากอะไรคะ ผักก็ทำมาจากต้นไม้นะคะคน
อืม
โอ้เบื่อจังเลยไม่มีอะไรพูดละ
เหนื่อยแล้ว
ไม่มีอะไรพูดแล้ว
อืม
แล้วน้ำจิ้มทำมาจากอะไรคะพอน้ำจิ้มอะค่ะ
อืม
หนังยางทำมาจากอะไรก็ใครๆก็รู้อยู่แล้ว
อืม
ขอลองใช้ตะเกียบคนครั้งแรกนะคะ ซึ่งหนูใช้ตะเกียบไม่เป็น ใครใช้เป็นก็สอนด้วยนะคะ ว่าใช้ยังไงจับยังไง ลูกก็จะจับอย่างนี้เนี่ย ลูกลองแล้วนะ
อืมกลับมาแล้วลูกอืม
นี่ไม่เห็นจะได้เลย
อืมเอาปุ๊บปุ๊บ อืม
มันหนีบไม่ได้มันไม่ยอมหนีบอะคุณพ่อ
อืม
ลูกว่าจะใช้อย่างนี้ค่ะ อ้าว เรามาฝึกใช้ตะเกียบกัน
อืม อืม
มาคุณพ่อหยิบได้ทำไมไม่นี่หยิบได้แล้ว
อืม
ไง
อื้อหือ
หยิบไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อเสริมผักของคุณแม่นะคะ ไม่ได้นี่ไง อุ้ย ตก ขอเคี่ยวก่อนนะคะ ก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าเราจะทำเมนูอะไร หรือจะกินอะไรก็ฝากดูคลิปใหม่ๆของพวกเรากับย้อนไปดูคลิปเก่าๆของพวกเราก็ได้
บอกสิว่าลูกช่วงนี้จะเป็นเมนูเกี่ยวกับอาหารเจ
ช่วงนี้ก็จะเป็นเมนูเกี่ยวกับเจนะคะ
อาหารเจด้วย
ค่ะคุณลูกก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ค่ะ
<laughs> เด็กๆจะไม่ค่อยรู้จักนะ
แต่ คุณลูกจะเรียกว่ากินของที่เป็นผักไม่กินของที่เป็นเนื้อค่ะ
เนื้อสัตว์
ใช่ค่ะ
ได้โอเคครับผม
ก็ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้คลิปหน้า
จ้า
ฝากกดติดตามช่องพวกเราทุกคลิปและ ทุกคลิปเลยนะคะ
อืม แล้วก็อย่าลืมครับ
กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง
กด กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับสวัสดีวัน
ดิ่งด้วยนะคะ เจ
กินอาหารเจ
บ๊ายบายนะคะ
เทศกาลกินเจครับผมบ๊ายบายครับ